มันเข้ามาเย็ดยากิเลย
โอ้ยป่านอย่างไหนอ่ะ
โอ้โหทวนเช่กูเนี่ยนะ
เฮ้ยเจอไอ้ปูแล้วกู
โอ้โดนโพยิงหลังแตก
มึง
ไอ้เหี้ยป่านติดรัวๆเลยเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงไป
อุ้ยแข็ง
เอา นี่ไง
ไอ้เหี้ยโพไอ้สัตว์
โอ้ย เย้
damage โดน
โอ้แข็งแข็ง โอ้ my god
ไอ้เหี้ยพินใคร
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้แข็งแล้วอีเหี้ย โอ้แข็งจะตายสัตว์
เชี่ยมีคนเล่นพินด้วยว่ะ
อย่างนี้มึง อย่างนี้มึงเรียกว่ามีคนเล่นด้วยเหรอ
เออใช่
เฮ้ยมันก็ต้องมีดิอาชีพก็เขาก็ยังเล่นได้ ถ้าของไม่สว่างเกินไปอ่ะ
แต่นี่สว่างดิ
ไม่ของกูสว่างละ
ของไอ้เหี้ยพินตัวเนี้ย เหี้ยบุตรขี้
เฮ้ยแจ็คโอ้โหผิดหวังว่ะ
มัน skill ก่อน
โอ้โหไอ้สัตว์ดูของดีไม่สว่าง
บ้านเรายั่วเลย
ไอ้เหี้ยอาชีพพินที่ชื่อว่าพินอ่ะ
ของบวก9ไอ้เหี้ย
ใช่แย่
พี่เที่ยวแปง โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าจะเล่นพินอ่ะมาซื้อตัวกูดีสัตว์
อ๋อ
อ่ะดูกระดกตี
ถ้าอยากเล่นพินอ่ะต้องมาซื้อกู
เหี้ยพินโง่ไอ้ทวนโง่ดูกระดกตีตาย
ไหนกูขอเชยชมหน่อยดิเอ้าพินไปไหนละ
สวย พี่ดาวสวย
เฮ้ยโป
โอ้ป่วย
อีกตัวหนึ่ง
เท่เท่ว่ะแจ็ค
มาดิฟาด
นะ
หมู
เท่ว่ะแจ็ค
ธรรมดาธรรมดา
มึงก็พุ่งเกินเพื่อน
มึงช้า
เท่ว่ะแจ็ค
ธรรมดาธรรมดา
หมู
กูคนเดียวเสี่ยวทั้งซอยอ่ะแค่นั้นอ่ะ
ก็ว่าทำไมมันไม่มาแข่งไอ้เหี้ย
หมูช้าไปช้าไปช็อตนี้หมูช้าหมูช้า
โอ้ยแข็งแข็งแข็ง
ไอ้แจ็คพรุ่งนี้เล่นดินปะ
เอาเอสเตลก่อนเอาเอสเตลก่อนเอสเตลก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยากลองเล่นฮันเหรอ
เอานี้ก่อนเลย
ดีกว่า
ตามพี่ได้ละ
ได้ลองเล่นดิสนุก
โอ้กูตาย
กูบอกเลย
เย้เค
กูบอกแล้ว
เหี้ยของโคตรสว่างเลยว่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เกิดหมอเกิดหมอ
เฮ้ยแข็ง
เซตสามล่างกูไม่ได้ส่องนะกูเห็นว่ามันยังไม่จีเลยมาเผื่อบวกสี่เฮียว่า
บวกไม่บวก8บวก8บวก9
อ๋ออะไรฮะ
แต่บวก12เขายังบวก12 13เขายังล้มกันชิบหายไว้ป่วง
เอ้าก็เขาใช้แบบ พอเพียง
อยู่กิวไหนวะไอ้เหี้ยส้นตีนนี่ครับ
จดหมดไอ้จ้า
แต่ว่าไม่เล่นละกูเห็นช็อตนี้แล้วกูไม่อยากเล่นละ
ทำไมอ่ะอ๋อทำแดง โอ้ทำแป๊บเดียว
อุ้ยพิษ13,000ไปตัดมาดิเหี้ย
เอเค เตะแม่นจังวะ
เล็กน้อยเล็กน้อย
เห็นหมอป่ะแจ็คเห็นหมอป่ะ
ไม่ไปไม่ไป
โอ้โหแข็งไอ้เหี้ย
กล้วย
เออหมดเออหมด โอเคโอเคกูเออด้วยเลย
ไอ้เหี้ยใหม่ไอ้สัตว์มึงวิ่งเลยไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะ
เอาหมอก่อน
โอ้ยเหี้ยกูเริ่มหมั่นไส้ธนูไอ้เหี้ยสวัสดีแล้วนะไอ้สัตว์
ธนูสว่างงั้นเหรอ
มึงหลุดวอลไปทีได้พินไอ้เหี้ยดีก็ไม่เปิดไอ้สัตว์ของวัว6 6 7
เอามันตายมาแจ็ค
ไม่ผมตาย
ลิทเทิลชูใจฆ่ามัน
ไม่น่ามึงพอดีเหี้ยกูตายก่อนไอ้สัตว์
โอ้โหตาย
เหี้ยนะแม่งมันตีมันตีนางแข็งแข็งกูด้วย
มันตีหน้าแข็ง
ตรงนี้แหละคนมีเซ็กแค่
เออ
มันเลยแข็ง
ไม่ใช่นะ
เอาเหรอ
มีเซ็กเพียวอย่างนั้นเลย
4 บวก 12แล้วแม่งดึงกูมานี่อีก
โอ้โห
นั่นคือสนองอ้าวตายคูไอ้เหี้ย
เอ้าสะท้อนเฉย ไอ้เหี้ยเย็ดแม่เพื่อนตัวเองแล้วจะไล่ทำไมวะ
แม่งแล้วพินแม่งไอ้เหี้ยเกิดไวชิบหาย พินแม่งเกิดไม่
แพสซีฟของพิน ไอ้เหี้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งฆ่าน้องขลำ
โอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ยเออ
อ้าวเหี้ยไล่อะไรไม่นะอ๋อติดโทสะพอดีขลำ
ไอ้เหี้ยเสาแม่งเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหลุมกระทืบ
เฮ้ย
หมูกูจะแก้มึง
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนนี่ก่อนไอ้เอ้ยเหี้ยแม่งไม่ตายเว้ย
ครับ
กูตายเหี้ย ไม่มีแก้
อ้าวกูรอดไอ้เหี้ย
ข้อมันก่อนที่มันจะฆ่ากู
นั่นคือสนองไอ้เหี้ย
เว้ย
100,000
เหี้ยแม่ทำแม่งหิวหมอสัตว์อ่ะ
ไอ้พวกอาชีพดาบไอ้พวกอาชีพดาบเก๊ไอ้เหี้ย
ไอ้ซี่มอมอ
โหไอ้เหี้ย ไอ้ปอยพวกดาบเก๊พวกนี้แม่งมันหิวกูจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยดาบจริงต้องเป็นยังไงวะ
แบบวานไง
อ๋อโอเค
วานที่จะฆ่ารู้จักปะไอ้สัตว์
เฮ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เป็นแชมป์
เรียกวานได้สมถามากไอ้วานตัวใหญ่
ดูโอไวท์ไทเกอร์
โอ้แข่งแล้วแข่งแล้วกูแข่งแล้ว
น้ององุ่นเหรอ
โอ้ตาย
ไม่ใช่ทีมน้ององุ่น
เกินหมอหน่อยจ้า
เหี้ยถ้า
เกิดอะไรจ้า
เหี้ยโนโฮนี่ไม่อยู่ในบ้านไอ้สัตว์
แจ็คถามกูก่อนว่าเป็นไร
เป็นพระเหรอ
เออพระ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เนียนนี่เหี้ยเด็กเหี้ย
ไม่ได้เป็นเจ้าวาดวะไอ้เหี้ยบอกกูดิ
ไม่ถ้าไอ้แปลงเป็นพระมันก็เป็นเป็นเนนแหละไอ้เหี้ยไม่มีคิ้วเหมือนกัน
ไม่ ไปถามแม่มึงดูว่าที่นั่งเล่นดัมมี่อยู่หลังลงทึมไอ้สัส
เอ้ยดัมมี่อะไรมึงต้องจำแนก
เออดัมมี่อะไรสัตว์มึงพูดดี
แดงหมด
ไม่เดี๋ยวกูเอารูปมึงโพสรับของให้มา
อย่าเรื่องอย่าเรื่อง
กูมีเป็นอัลบั้ม
ไอ้เหี้ยผู้ก่อตั้งทีมชื่นจิตไอ้สัตว์
ทีมชื่นจิตอ่ะ
ไอ้เหี้ยสปอนเซอร์ทีมชื่นจิตนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยพวก
เฮ้ยอิธนูเหี้ยนี่มาจากไหนธรรมะ
พวกเบียร์เบลเห็นไม่กล้าลงแข่งไอ้สัตว์เจอทีมชื่นจิตไอ้สัตว์
แจ็คมึงน่าจะเอาหน้าไอ้เหี้ยใหม่แปะชื่อทีมว่ะป่วย
โอ้ยนี่ตัวเหมือนพี่
ก็กูบอกแล้วมันไม่ยอมทำไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวพี่ใหม่มันร้อง
คุณก็กลัวหัวหดกันหมดแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวพี่ใหม่มันร้องไห้สกิลลักเข้าบ้านนะ
ไอ้เหี้ยกูแข่งอย่างเงี้ย
ตาย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันเหรอครับ
ก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้า
มึงรู้ป่ะพวกกูได้ที่3เพราะอะไรเพราะชื่อทีมนะเว้ย
เออเหี้ยมึงดูดิเหี้ยชื่นจิตแม่งดังนะเว้ยเหี้ยคนรู้จัก
ไอ้บอกแล้วให้เราชื่นจิตสองไม่ชื่อไอ้
ไม่งั้นปิวไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
สกิลแช่แข่งกูยังตาย
มึงคิดดูถ้าสมมติเราเอาชื่นจิตสองมาเผื่อเราอาจจะตกรอบแรกนะเว้ยชื่อแม่งอาจจะเป็นอัปมงคลสำหรับเราก็ได้ไอ้เหี้ย
ชื่ออาถรรพ์นี่
ไม่นะรอบแรกกูว่าเห็นไม่เห็นเป็นไรเลยนะ
แต่ว่าชื่อคงไม่มีผลหรอก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมึงเห็นในทวน
ทวน
ไอ้เหี้ยแม่งกู
เว้ย
ไอ้ตาไอ้เหี้ยไส้ปิ้นเลย45,000ไอ้เหี้ย
ปานออกพอดีเลิศก็จะออก
ลบข้างมันยัง
ไอ้เบน
ลบแล้วลบแล้วทวนนะลบแล้ว
หมอเกิดกลางเต็มเลยเบน
ไปเคลียร์แม่ทัพในบ้านเราสิโอ้โหไอ้เหี้ยเยอะจังไวะไอ้สัตว์
นี่แน่ไม่ต้องมีหลอดอ่ะไอ้เหี้ยพจมานคือไม่ต้องมีหลอดข้างอ่ะ
มึงคิดยังไง
ไม่ต้องมีเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ติดปรสิตตายไปเหี้ยมี
พวกมึงอย่าพุ่งเข้าไปในบ้านมันเยอะได้ป่ะกูเสียว
เหี้ยมิโกะโมกินั่นแม่งมึงวิ่งไปตายตรงนู้นเลยเหรอเหี้ยไอ้เหี้ยกูเกิดมาทีไรกูก็เจอพินแม่งเกิดมาพร้อมกูทุกรอบอ่ะไอ้สัตว์มึงเกิดไวเกินไปนะไอ้เหี้ย
เอ้ยสกิลลักในบ้านเว้ย
กูตาย
โอเคตายแล้วกลับมาฆ่ามันหน่อย
หมายถึงมันตายเหรอ
แม่งเอ้ย
ไอ้หมู
สิง
เอาไง
กูไอ้เหี้ยกูเล่นหมอก่อน
ไอ้เหี้ย
ตีเข้าสองกันนะ
กูได้หมอไปหนึ่งตัวว่ะ
โอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยหมอตรงนั้น
แล้วหมอไม่ย้ายร่างต่อกันหมดเลย
อย่าไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คลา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 
เหี้ยมันหมอ
เอาไปแปด
เฮ้ยกูไม่ตายว่ะกูไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย
ก็ผมเตะ
ผมช่วยตีอยู่
สุดยอดสุดยอดอ่ะแต่มึงอยู่ไหนนะ
นี่ไง
แข็ง
กูตายที่ไหนอะ เอ้างง
โอ้โหเหี้ยกูคลิก
ไอ้สัตว์
กูคลิกหัวหางไม่โดนไอ้เหี้ยไปคลิกโดนนินไอ้สัตว์เอ้ย
ผมช่วยตีอยู่เสมอยากิไม่ต้องห่วง
ตีใครอ่ะเมื่อกี้ไม่มีใครตีกูนะ
นี่ไง
นี่ไง
ไม่ตายนะ
กู
ไอ้เหี้ยอ๋อหมอเหรอไอ้สัตว์
อ๋อหมอไปหมอจุ่มกลางไหมเฮ้ย
เออเกิดหมอมาตายทำไมวะไอ้เหี้ยไอ้กิมแม่ง
ไอ้เหี้ยปล่อยหมอเกิดกลางกันอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
อย่าฟีดเยอะได้ป่ะไอ้เหี้ยอย่าฟีดเยอะได้ป่ะ
หมอสะท้อนตายคุยโคตรสว่างเลยไอ้เหี้ย
ลูกแก้วกูหมดไอ้เหี้ยกูโปรยพิษพร่ำเพรื่อไปไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเตรียมบอยนัดรอตอกนัดรอตอก เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผิด
ไอ้เหี้ยปั้นไม่แตกเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแข่ง
แม่งไงกูไปกดแข่งมันทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไล่
โอ้
กว่าชีวิตจะหาไม่
ไอ้เหี้ยแปลงไม่ผิดวะ
กูลูกแก้วหมดไอ้เหี้ยกูพิษแล้วนี่ไง
แม่
เอ้าไม่ทันได้ไล่เลยตายก่อน
โอ้ แข็งไอ้สัตว์
ไอ้แจ็คเท่ว่ะ
ธรรมดา
มา
สักทีสักทีสักที
เออลบข้างไปดี
กูว่าหม้อมันหมดเอาปะพี่กิม
50,000เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เออปางคุณหนึ่งออกปางเดียว50,000อ่ะ
เกิดหมอนนะจ้าเกิดหมอนนะจ้า
ไม่มีเหี้ยธนูเหี้ยนี่ยิง
หมูมาแล้วหมู
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันอยู่ฝั่งนู้นวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยแม่ง
ขอยืนเราฝั่งนี้นะทำแดง
โอเคเอาหมูมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยช่วงเวลาอันตราย
เออแจ็คเออ
ล็อกหลบล็อกหลบ
เออล็อกหลบนี่ไง
นี่ไงพจมาน
กูไม่มีลูกแก้ว
ไอ้หมัดมาสัญญามาเว้ยหมู
ดูดิว่าพจมานมีข้างว่า
หมูล็อกมานหมู
แป๊บนึงล็อกแล้วนี่ไง
หวยเอ้ยเป็นกูอีกสัตว์
มันบั๊กเข้ามาตัวมันวิ่งแบบ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหตีมือไอ้เหี้ยเอาดีพี่ดาวไอ้สัตว์เอาดีเหี้ย
ทำไมตอนแข่งไม่แม่นอย่างนี้วะแจ็ค
เอา
ถ้าแม่ทัพมันไม่โง่มันก็อาจจะชนะไปแล้วล่ะ
ตอนแข่งมัน
เอ้ยเป็นงั้นไป
ตอนแข่ง
มันแม่นเว้ย
ตอนแข่งมันไม่ได้เตะไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ยแจ็คกูช่วยแจ็คแล้วแจ็คกูแช่มาแล้วไป
โอ้ไม่มีวิ่งไม่มีวิ่งไม่มีวิ่ง
ระยะห่างเหลือ300เองเหี้ยโดนน้ำแล้วมั้งไอ้สัตว์ตัวปรับสมดุลเยอะขนาดนี้เหี้ย
ไม่มีวิ่งว่ะเมื่อกี้
2 ตาย 25
รอเฮ้ยดาวขามินออกไปทำไมแล้วใครจะยิงในบ้านโอ้โหในบ้านมีแต่หม้อ
เด้ออย่าเนอะ
เนี่ยดาวขามินฆ่ามันยื้อเวลาให้แล้วดาว
ทำข้างกันเสร็จอย่างไอ้สัตว์
ดาวเออ
ไอ้เหี้ย
แล้วเสร็จแล้ว
เออ
คอมันจะมาหนีเอง
ข้างนอกแม่งไอ้เหี้ยอารมณ์แปรปรวน
ไปไป
โอ้ยเหี้ยเยอะเกินว่ะ
มันก็มาจุ่มพิษตรงเนี้ยบุ้ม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 
เนี่ย
เออสุดยอดอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วแปง
โอ้โหอีกหน่อยอีกหน่อยหมูไอ้เหี้ยแรงกว่านี้เพื่อนไอ้เหี้ยมีด
ไอ้เหี้ยเลือดอยู่นะแม่บานแม่บาน
หมดแล้ว
แม่ทัพ
อะไรวะ
แม่ทัพวิ่งมาเสิร์ฟ
แจ็คเก็บหมด
ไอ้หมูยังไม่ตายด้วย
เออแม่ทัพไม่ใช่แม่บ้าน
แข็งไอ้เหี้ย
โอ้แข็งตายเลย
ไอ้เหี้ยกูแข็งกูแข็ง
ไอ้เหี้ยแม่ทัพมาดีจังวะ
เว้นกูแก้ให้กูแก้ให้เออไอ้เหี้ย
ในบ้านนะใครตายเกิดบ้านหน่อยสกิลลัก
เออ
โอเคโอเคอยู่ฝั่งไหนวะขวาซ้าย
ขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
ตีสกิลล้างโลปีกแบบ
เออเลิศมากเจ๊
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่กูไม่เตะวะกูไปใช้มังกรแล้วพี่เหี้ยเลยวะ
ในบ้านมีคนวิ่งเข้าไปยากิเดี๋ยว
รออุ้ยตัวเหี้ยอะไรหมอหรือมิโกะ
ไปไหนวิ่งไปไหนไอ้เหี้ยกูมีระยะไกลไอ้ปัญญาอ่อน
เออดูดจงดูดฉัน
เฮ้ยสกิดรักไปแล้วยากิผมไอ้นี่แล้วผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีดาวมีดาว
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วมันไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดไล่ตัวเอง
มันไม่มีแก้
โอเค นี่ไง
โอ้โหเหี้ยกูถอน
โอ้ย
โอ้โหท็อปโอ้โห
เหี้ยกูตาย
มันใช้ skill เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่มันตายได้ไงเนี่ย มันใช้รถเกาะเวล30ป้านั้นอะถ้าจำไม่ผิดอะ
เรียบร้อย
รอ
อืม
ทำไมเธอยังถึงตายล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
หมูใคร
เอาดิเอาดิผิดดิ
เนี่ยพี่ละโอ้โหติดพิษทุกตัวนะติดพิษทุกตัวนะ
กูได้2ตัววะ
เหี้ยแม่ง
พจน์อานนท์พจน์อานนท์พจน์อานนท์บน
มันเอาหมอมันเอาหมอเกิดหนีเบนซ์แต่ว่าเหี้ย
พดขวาพดขวา
หมอมันเอาหมอ
แต่ระเบิดละนี่ไงนี่ไงเออบวก12ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดเอาระเบิดไม่ตายข่วยข่วยเอ้ยระเบิดไม่ตาย
ไปตีธรรมดาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยกู
เออแจ็คแมนกูรอดละ
ไม่ทับ
ไอ้เหลว
โอ้โหเหี้ยหมุนมีดไม่ทันไอ้สัตว์มีดหนัก
โอ้โห
เหี้ยแม่งเชอร์เบตแม่งพิษที
โอ้ตาย
บ้านโดนโถมบ้านโดนโถม
มาแล้วอย่าได้กลัว
มาหมอหนีกูอยู่ในเหี้ยกูอยู่ปั้นฟ้าเนี่ย
เหี้ยสะท้อน
หมดหมดหมดดาวเก็บอยู่ดาวเก็บอยู่
ดาวมี
โอ้46,000ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยพจน์อานนท์
พี่ปอวิ่งหมอ
ชนะอะไรเหี้ยเอาหมอไปแจกสัก2-3 ตัวดิ
ได้
มึงแจกตั้งแต่ต้นเกมแล้วกี่มีสัตว์
โอ้โหสองตัวเองเหี้ยแม่ง
อะไรนะน้องกิมแจกหมออย่างนั้นเหรอ
โคตรมันไอ้สัตว์กูบอกแค่นี้แหละไอ้เหี้ยแม่ง